หลังจากที่เราติดกาวนะคะ เข้าเล่มไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ลองเปิดดูนะคะ หลังจากที่กาวแห้งสนิท เราก็จะได้หนังสือ popup ตามนี้นะคะ ต่อขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือ เรานำโครงเรื่องที่เราได้เตรียมไว้นะคะ มาลงข้อความ ซึ่งการลงข้อความเนี่ยเราจะ เอ่อกำหนดให้ข้อความอยู่ทางด้านล่างนะคะเหตุผลให้อยู่ในกระดาษล่าง เพราะว่าจะได้มองเห็นสะดวก ชัดเจน เราพยายามตีเส้นเพื่อให้ ข้อความเป็นระเบียบนะคะ ยกเว้นข้อความที่เป็นแบบ เอ่อการนึกคิดหรือคำพูดนะคะ อาจจะตกแต่งได้ตามความเหมาะสม ตรงนี้ขีดเป็นเส้นบรรทัด ให้ขีดเส้นเบาๆนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ยางลบลบเส้นนั้นออกอีก ขนาดตัวอักษรที่ใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับเด็กที่ ที่อ่าน popup ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ point นะคะ เพราะว่าหนังสือ popup เนี่ย มันจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ เด็ก นะคะ เด็กนักเรียน เมื่อเราได้เส้นแล้วนะคะ เราก็บรรทัดที่หนึ่งเราจะเขียน เนื้อหาของนิทานลงไปนะคะ เขียนเป็นโครงร่างก่อนตาม รอยของดินสอ จากนั้นจึงค่อยๆ ตัดด้วยเส้นปากกาตัดเส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ การวางหลังจากที่เราได้ข้อความใส่ลงไปใน popup ของเราทุกหน้าแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ให้ตกแต่งภาพประกอบให้เกิดความสวยงามไม่ว่าจะเป็นฉากหลัง หรือว่าตัวของ popup เองนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำให้นักเรียนเนี่ยติดตัว popup ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าข้อความแล้วก็ฉากพื้นหลังเนี่ย นักเรียนสามารถไปตกแต่งได้ในทีหลังนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการติด ตัว การ์ตูนนะคะ ให้เป็น popup ซึ่งตัวการ์ตูนที่เรานำมาเนี่ย เราจะต้องไปวาดในกระดาษของกระดาษร้อยร้อยปอนด์อีกแผ่นหนึ่งนะคะ แยกต่างหาก จากนั้นเราก็ระบายสีตัดขอบอะไรตัดลายเส้นให้เรียบร้อย แล้วก็มาติดด้วยกระดาษสติกเกอร์ใสนะคะ เพื่อให้เกิดความคงทนแล้วก็สวยงาม ค่ะ จากนั้นเรามาดูขั้นตอนการติด popup นะคะ ในเรื่องเราต้องดูก่อนว่าหน้านั้นตัว ละครในเรื่องเนี่ยอะไรเด่น ตัวไหนเด่น เราก็ควรจะติดตัวนั้นลงไปที่ กระดาษที่นูนนะคะ ที่เป็น popup ค่ะ ตรงจุดนั้นนะคะ เราก็ใช้กาวติดลงไปได้เลย ซึ่งตัวละครที่ติดที่เป็นตัวเอกของเรื่องนะคะ ก็ ควรจะเป็นตัวโตนิดนึงนะคะ จากนั้น ตัวละครตัวอื่น ก็นำมาติดเพิ่มเติม จะสังเกตเห็นว่าตัว popup ของเราเนี่ยมันหมด มันไม่มีที่ได้ติดแล้ว เราก็สามารถทำเป็นสันงูนะคะ สันงูเพื่อให้ตัวการ์ตูนตัวอื่นเนี่ยโผล่ขึ้นมาเมื่อเราเปิด หรือว่า กระดุกกระดิกได้นะคะ โดยการตัดกระดาษแล้วก็พับเป็นลักษณะของงูนะคะ แล้วก็มาติด ตกแต่งให้สวยงาม จะสังเกตว่านิทาน popup เล่มนี้นะคะ จะเน้นในเรื่องของสัตว์ป่าซะเป็นส่วนใหญ่ เราควรจะ ดำเนินเรื่องตามโครงสร้างที่ได้กำหนดไว้นะคะ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเราต้องมีการวางแผนกันก่อน นักเรียนจะต้องเขียน โครงโครงร่างแล้วก็แต่ละหน้า วาดจำลองไว้ก่อนว่าหน้านี้มีตัวละครเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ ข้อความของตัวละครมีอะไรบ้างนะคะ ตรงจุดนี้ ก็จะได้อย่างนี้ตามที่เห็นนะคะ ซึ่งเราอาจจะ ปิดเอาไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่ากาวมันยังไม่แห้งนะคะ หลังจากที่เราใส่เนื้อหาแล้วก็ ตกแต่งแล้วนะคะ ซึ่งการตกแต่งเนี่ยก็จะตกแต่งตั้งแต่หน้าปกเป็นต้นไปนะคะ ที่หน้าปกเราก็จะเขียนชื่อเรื่องแล้วก็มีรูปภาพประกอบ ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ควรจะติดสติกเกอร์ทางหน้าเลยนะคะ เปิดไปดูหน้าต่อไปนะคะ จะสังเกตเห็นว่า เอ่อ ข้อความเนี่ยตัวใหญ่นิดนึงตัวโตนะคะ เพื่อจะได้อ่านกันสบายตานะคะ เพราะว่าถ้าเล็กเกินไปเดี๋ยวเด็กนักเรียนจะมองไม่เห็นน้องๆจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า จากนั้น รูป รูปภาพ จะสังเกตเห็นว่าตัวละครที่เด่นที่สุดก็จะเป็นตัวใหญ่ที่สุด จากนั้นก็จะมี อ่า อย่างอื่นตามมา อย่างเช่นภูเขาต้นไม้น้ำตกหรือว่าก้อนเมฆนะคะ ซึ่งก้อนเมฆอาจจะตกแต่งให้น่ารักมีดวงตามี รอยยิ้มนะคะ เพื่อดูแล้ว เวลาอ่านแล้วรู้สึกจะมีความสุขกับการได้อ่านหนังสือนิทาน ที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ หน้าถัดไปก็จะ ติดตัวละครตัวอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบของเรื่องเพื่อให้เรื่องนั้นเกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ค่ะ หน้าต่อไปนะคะ สังเกตว่าสีของพื้น สีของพื้นนะคะ เราควรจะระบายให้ไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเลื่อนไปทางด้านขวาก็ให้ขวามือ ถ้าด้านซ้ายก็ซ้ายมือให้ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็สี ให้มีความสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นสี ตัดกันก็ ให้ กลมกลืนกันนะคะ อย่างเช่นท้องฟ้ากับ ลักษณะของพื้นหญ้านะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ก่อนที่เราจะส่งงานนะคะ ให้สำรวจความเรียบร้อยไม่ว่าด้านหน้าด้านหลัง นะคะ แล้วก็ดูที่ ปกหลัง ปกหลังสุดนะคะ ตรงด้านนี้เราจะต้องเขียนชื่อของผู้สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ด้านหลัง แล้วก็ในหน้านี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนข้อคิดของนิทานที่ตัวเองแต่งขึ้นมาด้วย นะคะ เพราะว่า น้องๆเนี่ยได้นำผลงานชิ้นนี้ไปบันทึกลงในรักการอ่านนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไป สร้างหนังสือ popup ได้จริงๆนะคะ